I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing
ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปจากทางช่อง Motor Earth ด้วยนะครับ
I just want to look my way and
Motor Earth คลิปนี้ขอนำเสนอครับจัดอันดับ ห้า รถมือสองขวัญใจรถยก รถยกหรืออีกชื่อหนึ่งครับยานแม่นั่นเองครับที่ทุกคนต่างก็เคยได้ยินกันมาครับว่ารถขึ้นยานแม่ซึ่งถือได้ว่าเป็นคำที่ติดปากยอดฮิตเลยอยู่ช่วงหนึ่งก็ว่าได้ครับ และจะมีรถมือสองรุ่นไหนบ้างครับที่ติดหนึ่งในห้าที่เป็นขวัญใจของยานแม่เราไปลองรับชมกันดูนะครับ เรามาเริ่มด้วยอันดับที่ห้าครับ เอ็ม จี แซด เอส หรือฉายาในวงการครับเฮียเม้งคือรถรุ่นนี้ครับจะมีปัญหาบ่อยคือสตาร์ทไม่ติดครับขับขับไปแล้วก็ดับครับแล้วยังจะมีปัญหาจุกจิกไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยล็อกครับจึงมาอยู่ในอันดับที่ห้านั่นเองครับ มาต่อด้วยอันดับต่อมาครับอันดับที่สี่ครับ Captiva ซึ่งรถรุ่นนี้ครับจะมีปัญหาบ่อยไม่ว่าจะเป็นเกียร์กระตุกครับเกียร์จะเข้าไม่ได้ครับขับขับไปแล้วก็ดับครับความร้อนของเครื่องยนต์ก็จะขึ้นครับหาสาเหตุไม่ได้ฮะจึงมาอยู่ในอันดับที่สี่ของขวัญใจรถยกครับ อันดับต่อมาครับติดหนึ่งในสามครับอันดับที่สามครับโฟกัสครับหรือ Ford Focus นั่นเองครับซึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องยางแท่นเกียร์ครับซีลเกียร์รั่วนะครับแล้วก็ขับขับไปก็มีเกียร์กระตุกหรือบางคันครับเจอระดับความร้อนสูงขึ้นมาโดยหาเหตุผลไม่ได้ด้วยครับ จึงมาอยู่ในอันดับที่สามครับ Ford Focus นั่นเองครับ และอันดับที่สองรองท็อปของขวัญใจรถยกขวัญใจยานแม่นั่นก็คือ Chevrolet Cruze ครับหรือในชื่อวงการครับพี่ทอมครูซครับคือทอมครูซครับจะมีปัญหาเรื่องเกียร์กระตุกครับเข้าเกียร์ไม่ได้ครับโดยเฉพาะตัว หนึ่งจุดแปด จะมีปัญหาบ่อยครั้งมากครับหรือจะเป็นเรื่องระบบความร้อนที่สูงขึ้นมาพอๆกับสามอันดับที่ผ่านมาครับซึ่งรถรุ่นนี้ครับมักจะมีปัญหาบ่อยครั้งครับจึงมาอยู่ในอันดับที่สองรองท็อปของขวัญใจยานแม่นั่นเองครับ และอันดับที่หนึ่งครับจะเป็นใครเลยไม่ได้ครับนอกจาก Ford Fiesta นั่นเองครับฉายายานแม่สุดที่รักนั่นเองครับซึ่งไปทางไหนนะครับมองไปนะครับก็จะเห็นรถ Ford Fiesta ถูกยานแม่ยกอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งปัญหาหลักๆของ Ford Fiesta นะครับจะเป็นเรื่องระบบเกียร์นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์กระตุกนะครับขับขับไปครับอยู่ดีๆรถก็ดับครับแต่ปัญหาหลักๆเลยนะครับสำหรับตัวผมเองที่เคยใช้ Ford Fiesta นะครับขับขับไปครับเหมือนจังหวะตอนกำลังเหยียบคันเร่งครับรถมีความรู้สึกว่ามันจะกระชากและก็กระตุกครับจึงทำให้ Ford Fiesta มาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองครับขวัญใจรถยกขวัญใจยานแม่แล้วทุกท่านเลยครับมีประสบการณ์กับทางด้านขวัญใจรถยกขวัญใจยานแม่ของรุ่นไหนบ้างครับเคยใช้รุ่นไหนกันมาบ้างครับสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ โดยข้อมูลทั้งหมดนะครับได้นำมาจากการวิเคราะห์พิจารณาและปัญหาจากกลุ่มต่างๆนะครับที่เข้ามาในคอมเมนต์นะครับในกลุ่มแอนตี้ในแบรนด์ต่างๆนะครับจึงนำมาสรุปรวมเป็นห้าอันดับรถขวัญใจยานแม่ แต่ก่อนจะกดปิดคลิปไปครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดชมคลิปถัดไปของทางช่อง Motor earth นะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself.